ฮอตไลน์ ไทยแลนด์
คปภ.รวมพลังศิษย์เก่า วปส.รุ่นที่ หนึ่งถึงเก้า สมทบทุนช่วยบุคลากรทางการแพทย์ สู้ภัยโควิด สิบเก้า สร้างห้อง Negative Pressure พร้อมมอบเครื่องมือและอุปกรณ์ทางการแพทย์ให้แก่โรงพยาบาลรัฐ ยี่สิบสอง แห่งทั่วประเทศ โดยได้รับเกียรติจาก ดร.สุทธิพล ทวีชัยการ เลขาธิการคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัย เป็นประธานกล่าวเปิดงาน และกล่าวถึงเจตจำนงในการรวมพลังศิษย์เก่า วปส.สมทบทุนช่วยบุคลากรทางการแพทย์ สู้ภัยโควิด สิบเก้า สร้างห้อง Negative Pressure พร้อมมอบเครื่องมือและอุปกรณ์ทางการแพทย์ให้แก่โรงพยาบาลรัฐ ยี่สิบสอง แห่งทั่วประเทศในครั้งนี้ พร้อมทำการมอบเครื่องมือและอุปกรณ์ทางการแพทย์ ให้แก่โรงพยาบาลรัฐ ยี่สิบสอง แห่งทั่วประเทศรวมเป็นเงินทั้งสิ้น หนึ่งล้านห้าแสนแปดหมื่นห้าพันยี่สิบ บาท ยี่สิบห้า สตางค์ ทั้งนี้จากการหารือมีความเห็นสอดคล้องร่วมกันว่า เนื่องจากปัจจุบันยังมีโรงพยาบาลของรัฐอีกหลายแห่งที่ยังขาดแคลนเครื่องมือและอุปกรณ์ทางการแพทย์ โดยเฉพาะบุคลากรทางการแพทย์ที่มีความจำเป็นต้องใช้เครื่องมือและอุปกรณ์ในการป้องกันเป็นกรณีพิเศษ เพื่อใช้ในการดูแลรักษาผู้ป่วยที่ติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า จึงได้จัดทำกิจกรรมเพื่อช่วยเหลือสังคมและสาธารณประโยชน์ขึ้น ตามโครงการ คปภ.รวมพลัง วปส.เพื่อบุคลากรทางการแพทย์ สู้ภัยโควิด สิบเก้า โดยจะนำไปใช้ประโยชน์ดังนี้ หนึ่ง บริจาคเงินสร้างห้องความดันลบ Negative Pressure จำนวนหนึ่งห้องให้กับโรงพยาบาลบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ เพื่อเป็นถาวรวัตถุที่จะคงอยู่และใช้ประโยชน์เพื่อการรักษาพยาบาลประชาชนต่อไป สอง ตู้ตรวจเชื้อแบบความดันบวก Positive Pressure จำนวนหนึ่งตู้ และตู้ตรวจเชื้อแบบความดันลบ Negative Pressure จำนวนหนึ่งตู้ เพื่อมอบให้กับโรงพยาบาลชุมแพจังหวัดขอนแก่น สาม หน้ากากอนามัย เอ็น เก้าสิบห้า จำนวน สองพันห้าร้อย ชิ้น ชุด Protective Coverall จำนวน สองพัน ชุด ชุด Isolation Gown จำนวน หนึ่งพัน ชุด และถุงมือยางจำนวน หนึ่งพันสี่ร้อย กล่อง สำหรับบุคลากรทางการแพทย์ นอกจากนี้ สำนักงานคปภ.ยังได้รับการสนับสนุนจากผู้มีจิตศรัทธา ร่วมบริจาคตู้อบรังสี ยู วี ซี สำหรับอบหน้ากากจากกลุ่ม เอส โอ เอส to Medical Staff in โควิด สิบเก้า แอลกอฮอล์ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับล้างมือจากบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน จำนวน ห้าพัน ลิตร และแอลกอฮอล์ทำความสะอาดจำนวน สองพันสองร้อย ลิตร จากบริษัท ดับเบิลเอ หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง จำกัดมหาชน โดยเครื่องมือและอุปกรณ์ทางการแพทย์ดังกล่าว ได้ส่งมอบให้แก่โรงพยาบาลจำนวน ยี่สิบสอง แห่งทั่วประเทศอีกด้วยค่ะ
เป็นกิจกรรม ซี เอส อาร์ ที่เราทำกันในช่วงอันนี้อาจจะเป็นกิจกรรมแรกเลยช่วงที่มีการ ระบาดของโควิด สิบเก้า นะครับ เราก็คิดว่า รอจริงๆแล้วเนี่ยมีการ ระดม นะครับ เรื่องของ กำลังใจนะครับ กำลังทรัพย์จากศิษย์เก่ารุ่นต่างๆนะครับ ก็สำเร็จได้ในวันนี้ก็ด้วยความร่วมมือร่วมใจกันนะครับ แล้วก็มีทั้งบริษัทเช่น ดับเบิล เอ ซึ่งก็เป็น ประธานบริษัทก็เป็นศิษย์เก่าวปส.นะครับ และรวมทั้ง ไทยเบฟ ไทยเบเวอเรจ ก็ร่วมบริจาคในส่วนของแอลกอฮอล์นะครับ หลายพันลิตรนะครับ ทั้งหมดก็จะมีการ วันนี้มีการ ตัวแทนของบางโรงพยาบาลมารับมอบ นะครับ แล้วก็ที่เหลือเราก็จะจัดส่งในวันนี้เลยนะครับ ก็จะทำให้ ทางโรงพยาบาลที่ต้องการ ได้รับ อุปกรณ์ต่างๆโดยเร็วนะครับ ซึ่งก่อนที่ จะดำเนินการคัดเลือกโรงพยาบาลก็ได้มีการสำรวจ นะครับ จากผู้ที่ มีข้อมูลต่างๆ จึงมาเป็นที่มาของโรงพยาบาลทั้ง ยี่สิบสอง แห่ง นะครับ อันนี้ก็คงไม่สามารถที่จะไป มอบให้อุปกรณ์ทุกชิ้นได้ แต่ว่าอย่างน้อยที่สุด ก็อยากจะให้บุคลากรทางการแพทย์ ได้ ถือว่าเป็น ขวัญกำลังใจนะครับ และเป็นความห่วงใยที่พวกเรา คปภ.และก็วปส.ทุกคน นะครับ ที่ต้องการที่จะให้ทางบุคลากรทางการแพทย์เนี่ย ได้ตระหนักว่า เราในฐานะที่เป็นตัวแทนของคนไทยกลุ่มหนึ่ง มีความห่วงใยท่านที่ได้ ดูแลพี่น้องประชาชนคนไทยถึงแม้ว่าจะเป็นการเสี่ยง แต่ท่านก็ได้เสียสละ ที่จะ ดูแลนะครับ พี่น้องประชาชนก็ได้กรุณารับ ความห่วงใย แล้วก็กำลังใจจากพวกเราทุกคนในวันนี้ครับ
Hotline Thailand.